น้องอะอายสกุณาพรมาแล้วจ้า
ยังอีก
อะไร
ลูกพ่อจ๋ามาอ่อน แอ
เนี่ย
ว
มันจะไปเป็นว่ามันจะลงพอดี
จ้า
ลูกอะน้องอะอายสกุณาพรมาแล้วจ้า ลูกพ่อจ๋า มาอ่อนแอ
มาอ่อน แอ ว
ว นี่เป็นตำรวจผู้หญิงลูก
ทำนองผู้หญิง
ลูกพ่อจ๋ามาอ่อนแอ
เอาไหม
ว
ไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยลูก
เอาไหมแต่ตะเริ่มต้นจะมวนไปดิ
น้องอายสกุณาพรมาแล้วจ้า
อายสกุณาพรมาแล้วจ้า ลูกพ่อจ๋า
น้อง
มาแล้วจ้าหายใจก่อน
มาอ่อนแอว ปะมันมวนว่ากันปะ พอไหม
น้องอายสกุณาพร
สกุณาพรมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
หายใจเออ
น้องอายสกุณาพรมาแล้วจ้า
อืม ล
ลูกูพ่อจ๋า
กพ่อจ๋า
ลูกพ่อจ๋า
มาอ่อนแอว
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 มองเล่นบ้านนี่แหละมองเอา
เสียงวิหกมาหอดแล
เขาเอินมามองเลน เอ้อ
ว
เสียงวิหกมาหวดแล้ว
เออ
เสียงวิหกมาหอดแล้ว
ฮอดแล
เดี๋ยว้
หอด
ค่อย
ว
แล้ว
เอากระดาษมา
เออ
เสียงวิหกมาหอดแล้ว
ก่อนอยู่น้ำหนูบ่เดี๋ยวป่าแกให้ไหม
อืมไอ้ปอนแก้ให้แล้วก็ฟังไก่
ก่อน
เสียง
ฟังไก่เป็นเสียงผู้หญิงมาที่นี่อีหล่าฟังไก่เสียงผู้ชายมากอีหล่าต้องมาฟังไก่เสียงผู้หญิงมาที่นี่
แล้วมันค่อยมีมองเล่นหลาย
แม่น
เสียงวิหกมาหอดแล้ว
ยังอีก
จังไงวะ
ป่าว่าได้ก่อนน้ำมือละ
เสียงวิหกมาหอดแล้ว
อ่า
ยังอีก
บอกก่อนมา
วอนท่านให้ลำแง
เออ เสียงวิหกมาหอดแล้ววอนท่านให้ลำ
ฮอดแล้ววอนทันให้ลำแง
เง
ง
ง
อืม
มาสิดิ
เสียงวิหกมาหอดแล้ว
มาหอดแล้ว วอนท่านให้ลำเง
เออมันคนละอย่างกับคีย์ผู้ชาย
ง
เสียงวิหกมาหอดแล้ว
วะ อย่าเฝ้าจำ
อืม
เสียงวิหกมาหอด
จำไหมมันค่อย
เออได้ยังจำไหม
แล้ว วอนท่าน
วอนท่านวอนท่าน
วอนท่าน
ให้ลำเงง
ให้ลำแงง
มันเคยขึ้นนางเอก
อืมเออมันยังอาจจะเป็นผู้ยิ่ง
แล้วจุดไม้ป่าไม้ยะฝ่าทองแล้วสิจำ
เออจนให้ปะอ่อนใกล้ๆให้
เสียงลำอีลาน้อย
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 ไปต่อ
ไปต่อ
ขันบ่มวนละนวล
ยังก่อน
อีคันบ่มวน
ขันบ่มวนละนวล
เรือนวนหู
เสียงลำอีลาน้อยคันบ่คันบ่มวน
คันบ่มว น คันบ่มวนและนวลห
คันบ่มวนและนวล
ู
ขันบ่มวนและนวลหู
ว่าไป
บ่าลุงคอยดู โปรดอภัยให้หลานบางเด้อ
อาลุงคอยดูโปรดอภัย
หมดอภัยให้หลานบ้
ให้หลานบา
ป้าลุงคอยดู โปรดอภัย ให้หลานบาง
ไปต่อ ก่อนมาจากไหน
พ่อจะเป็นคนสร้าง
พ่อจ๋าเป็นคนสร้าง
พ่อจะเป็นคนสร้าง อีลา
พ่อจ๋าเป็นคนสร้างพ่อจ๋าเป็นคนสร้าง
พ่อจ๋า
เป็นคนสร้าง
พ่อจ๋า เป็นคน
เป็นคนสร้า
สร้าง
เออ
ง
อีลานางคนสานต่อ
เอ้ยบ้านไป
ขึ้นไปอีกสุดนึงขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ได้เลย พ่อจ๋าเป็นคนสร้าง
ขึ้น ขึ้นไปอีกขยับนึง
พ่อจ๋า เป็นคน
เป็นคนสร้าง
สร้าง
อีลานา
ขึ้นไปอีก ไป ขึ้นไปให้สุดเสียง
ง
อีลานาง
เออไปเออไปแล้วล่ะ
คนสานต่อ
ต่อ
อีลานางคนสา
เออ
รต่อ
ไปให้มันสุดเสียงเลย
อีลานาง
คนสา
คนสา
รต่อ
น ต่อ
เออ
มันหมวนอยู่เลย
อีลานางคนสา
อืม
คนสารต่อ
น คนสานต่อ
เออ
เนี่ย เห็นว่ามวนวะ